เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Idle นะครับผม วันนี้มาพาผ่านจบ 12 นะครับผมจาน12 นะครับ ก็อันนี้มีเซตตามนี้ส่วนใหญ่มีก็เซตอย่างเงี้ยยาวเลยนะ ใช้ยาวได้เลยนะครับ status อันนี้ Crusader ตอนนี้แอบมาอัพ luck แล้วเพราะว่าให้ติด key ครับจะได้ติด smite นะครับ แต่ว่ายังไม่มีท่า 65 นะ ยังไม่มีท่า 65 แต่ก็เนี่ยแค่นี้ก็ตายหมดแล้วอะ Archer ตอนนี้เป็นตัวประกอบไปก่อนครับไม่ว่าเป็นตัวประกอบไปก่อนพระ เรามาลุยกันเลยครับ อันนี้เจอ Rock Golem นะครับ เริ่มมาต้อง Ice Wall ก่อนเลยครับ มันจะได้ขัดก่อน ไม่งั้นมันจะยิงเราตายทั้งปาร์ตี้ได้เลยนะ แต่เรื่องจากว่าดา หมีมี Ghost อะแล้วก็ Soul Strike แรงมากดูดิ160,000 <laughs> แล้วก็ smite ที่ตบทีก็150,000นะ smite ตบ150,000แล้วก็ Soul Strike 150,000ทำให้บอสตายแป๊บเดียวเลยครับไอตัวนี้อาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราอาจจะตายก่อนครับ เพราะว่ามันตบแรงมากนะเนี่ยถ้า Crusader เพื่อนๆทำมาไม่ดีเนี่ย คือหมีจะบอกว่า Crusader ยังไงก็ต้องมันดีกว่า Knight อยู่แล้ว Knight มันแทงไม่ได้นะครับ Crusader นี่สบายโคตรเห็นนะผ่านแบบง่ายๆเอ้ย ไอตรงนี้ต้องขัดจังหวะ3นี่มีขัดผิดนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะอาจจะผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็เปลี่ยน มันจะหลับก่อนนะครับ เอาน้ำปั๊มบิดไปแล้วก็ Soul Strike 150,000เนี่ยเดี๋ยวมันจะยิงเราตายกูว่าแล้ว แต่ก็ยังผ่านนะครับ Crusader smite โชว์ไปดิโอ้โหจะ smite ตบกระบาลไม่ทัน มีจัดแค่นี้ผ่านเลย ยาว เอ้ย หมูนี่ต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ เพราะมันจะโผล่มามันจะชนเราเราไอวอลชนมันก่อน smite ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ130,000ครับ smite ตบ130,000นี่ยังไม่มี buff นะถ้ามี buff ก็ 3-4 แสนบอสก็แตกเลยอะ เกือบตายครับ อย่าลืมขัดจังหวะที่มันใช้พุ่งชนรอบที่2ครับ ต้องขัดให้ได้นะ Paladin แตกครับ ไม่เป็นไรครับแล้วปาบีดไปอย่างเรียบร้อยต่อไปเป็นในส่วนบอสนะครับ บอสนี่เดี๋ยวลองจัดสดเลย ไฟโกเลมนั่นเองนะครับ ต้องลองเชิงก่อน อันนี้เราไม่รู้หรอกมันใช้อะไรนะครับ เริ่มมาหมีหยุดก่อนไอวอลแคทหยุดไปจังหวะหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะใช้อะไร โซไตเปี้ยงเฮ้ยเบเทโอ ตายเลยครับต้องขัดจังหวะเบเทโอให้ได้ครับทีเดียวตายเห็นป่ะเกมมันเริ่มยากแล้วถ้าขัดไม่ได้ก็คือตายแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนที่ขัดไม่ได้นะครับเบเทโอ ไฟแช็คเกอร์นี่ไม่เป็นไรแต่เบเทโอต้องขัด เบเทโออิมแพค ธนูขัดได้ตะเกียแต่ว่าโอกาส มันติดแค่ 30% ไงต้องให้มันใช้แล้วติดอ่ะ ถ้างั้นก็เอางี้แล้วกัน ลองดูนะไม่แน่ น่าจะได้แหละรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจัดแบบนี้ไม่ผ่านก็ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสักนิดนึงครับแต่มันก็อยู่ที่ damage ด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบมี Ghost มันจะช่วยเยอะมากเลยครับไปเยี่ยง150,000ลืมล้าง เนี่ยถ้าเกิดได้ยิงอีกทีนี่เราก็ชนะแล้วเนี่ย อ้าวล้างได้ครับเรียบร้อยอันนี้แหละ จัดเป๊ะเลยนะอันนี้คือแบบจัดเป๊ะเลย ตั้งแต่มีสมัยมาก็ง่ายเลยเห็นไหม นี่ยังไม่มี buff นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับอันนี้มีอัดตอนกลางคืนของเมื่อวานนะ เพราะว่าเราผ่านด่านไกลก็ดีครับไม่ได้ XP เยอะ พอมีสมัยแล้วก็ง่ายมันก็แบบ damage มันก็ไม่ได้มีแค่ Wizard ตัวเดียวแล้วใช่ไหมล่ะมี Crusader ตบด้วย เท่าละอุนะครับ อิชิบหายไม่มี GP เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันเติมรายเดือนไปแล้วไม่เป็นไร อ้าว มาแล้วแต่ว่าแต้มไม่มีนะ ทองมีแค่70ตลกโบกมาก อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูก่อนตะกี้ตีบอลนะครับตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ก็จัด mix ตาม mix เปลี่ยนได้ครับ mix เปลี่ยนได้นะ นี่อันนี้ Crusader ครับ ตอนนี้ Archer เพิ่งจะได้เป็น Archer อีกนานไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เราขาด damage นิดนึงหมีก็เลยเอา Demon Bane ยิงเลยครับแล้วก็ ซาเคลลี่ Sanctuary แล้วก็ Angel Blessing ไว้ล้าง buff ไฟครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขัดเบเทโอได้ก็ไม่ต้องล้างก็ประมาณนี้นะครับ ตามนะครับผมเดี๋ยวมีขออนุญาตตีมอนให้ดู4ตัวแล้วก็ตีบอสเลยนะครับ มีเซตอย่างนี้ผ่านยาวเลยนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้Crusader มีท่า smite แล้วนะครับมันก็เลยสบายนะครับนี่เซตอย่างนี้ตามนี้นะครับ ตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆตามหมีได้นะครับ Skill Crusader ตอนนี้หมีมาเววิทเพราะว่าค่า defense บวกความแรง smite แล้วก็เอา luck เป็นคีนะครับ ถ้าจะให้ติดคีต้องประมาณ 400-500 ขึ้นไป 195 นานๆจะติดทีนะครับ แต่ถ้าเกิดถามหมีนะ ถ้าเพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยง Ghost หาจากไหนใช่ไหมครับ เอานี้หมีรู้แล้ว นี่ กดตรงคำว่า พัฒนาข้างบนเห็นไหมครับนี่มันเป็นของรางวัลแจกฟรีครับเพื่อนๆผ่านด่านยาวๆแค่นั้นเองครับไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเติมนะครับตอนแรกหมีคิดว่าเติมเพราะว่าตอนแรกหมีก็ไม่รู้มันมาไงเหมือนกัน ถ้าเกิดมี Ghost เนี่ย Ghost มันจะยิงแล้วมันลดค่า M Defense 50% เลยครับ เนี่ย หมีว่ามันอวยสายเวทอยู่นะภาคนี้เนี่ยเห็นไหม Ignore M Defense นะครับหมีรู้สึกพอ Ghost มันยิงไปเสร็จอะนักเวทยิงแรงมากถ้าเกิดจะเอาแบบเล่นง่ายๆหมีก็แนะนำว่าเอาเป็นนักเวท2ก็ได้นะครับ เนี่ยนักเวทอีกตัวหนึ่งก็ได้จะเล่นเป็นเสกก็ได้คู่กับวีก็ได้หรือว่าจะวีส่วนใหญ่จะเสกกับวีมากกว่าก็เลือกเอา มันจะ combo ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติจะเล่น Ranger ก็เล่นได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ อันนี้ Ranger นักธนูฮันนักธนู Archer นะครับอันนี้เป็นในส่วนพระนะครับ พระตอนนี้หน้าที่มีแค่นี้ก่อนหลักๆผ่านยาวก็คือนี่เลย Napalm Beat นะครับเนื่องจากว่า Ghost ยิงเสร็จหลังจากยิง Soul Strike มันยิงทีติดคีที่180,000 190,000ส่วน smite ตอนนี้ก็180,000แต่มียังไม่ได้ท่านี้นะครับ65มันก็ผ่านได้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับ อันนี้พี่แจ็คนี่มา นี่แน่ เนี่ยเห็นป่ะ skill Ghost มันเห็นนะมียิงที200,000นะเพื่อนๆเห็นปะ Soul Strike โอ้ยเมื่อกี้ไม่ติดคี150,000นะแป๊บเดียวเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะวนกลับไป smite 2รอบแล้วก็โซตายได้2รอบ คือยิงมอนแป๊บเดียวตายหมดเลยจริงๆเห็นนะ ตอนนี้คือเล่นแบบสบายมากครับเดี๋ยวรอ65 Paladin มันจะตบแรงกว่านี้อีก3เท่า ก็จะผ่านด่านแบบง่ายๆเลยก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหมีว่าเวนี้ดีที่สุดอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเมื่อกี้ smite 180,000 Soul Strike 180,000เหมือนกันโอ้โหเป็นไง damage ล้นครับ ต้องบอกว่าบอสไม่ได้ทำอะไรเลยดีกว่า ยาวกันผ่านกันยาวๆครับ มีใช้เซตเดียวกันเวเดียวผ่านหมด แต่ว่าวัวนี่ต้องขัดก่อนนะครับไม่งั้นโดนทุบนะครับ เอาไปโซไต130,000ไม่ติดคีนะถ้าติดคีจะ180,000เลยนะครับ ขัดไปหน่อยพอได้ เอาละสมัย120,000มันไม่ติดคี มาแล้วไม่ติดคีก็ผ่านอยู่ดีครับ สบาย เวนี้น่าจะลงทุนน้อยสุดแล้วหลักพันอ่ะ1,000 2,000ก็เก่งแล้วอ่ะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะลองดูแล้วกัน สมัยอันนี้ตบติดโล่ครับเลยแค่100,000เดียว โซไตเออ อุ้ยโหมันดูดเลือดเว้ยเอาเรื่องแต่แล้วไงวะ จริงๆอันนี้ต้องเปลี่ยนสลับเวนิดนึงนะมันจะได้ขัดตอนมันดูดเลือดแต่ไม่เป็นไรเนื่องจากว่า damage เราดุดันครับมันก็เลย <laughs> ผ่านง่ายๆเลยครับตอนนี้ เดี๋ยว Crusader 65 smite ตบแรงกว่านี้ 2-3 เท่าอ่ะ ยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับ โซไตน่าสนุกอยู่ครับถ้าโค้ดหมดก็จบครับ มาถึงเกมอะไรครับ นี่โซสไตยิงแปด <laughs> 108,000หายครับ นี่เราจะบอสแล้วเหรอเนี่ยใครจะไม่มีใครทำให้เรามาติดได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหดีจริงๆเลยครับสบาย นี่นะยิงขัดไปก่อนหนึ่งจังหวะครับ สมัยปึ๊กสมัยตบที180,000แล้วเป็นไงตอนนี้แรงไหม อันนี้มีไปอัพ defense มาเพิ่มแค่300อ่ะแม่งตบจากตอนแรก130,000เป็น180,000แล้วโคตรแรงเลย ไม่ห่วงครับเดี๋ยวหาวิธีทำตบสมัยเป็นล้านให้ดูนะง่ายๆ V7 มันน่าจะประมาณ 2,000 กว่าๆมั้งแต่ว่าหมีเติมเองอะก็ครึ่งนึงอะสมมติหมีเติม ถ้าหมีเติม 3,000 ก็ประมาณ 1,500 คือหมีเติมของหมีเองหมีเติมถูกไง ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเติมผ่านร้านก็อาจจะแบบ 1,700 1,800 อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเรท นิดนึง เราถึงบอสแล้วยาวแล้วเห็นไหม มีว่าในแพทนี้ไม่น่ามี ตี้ไหนผ่านง่ายเท่านี้แล้วจริงๆไปเล่นเสกแทนธนูได้เลยนะเพราะว่าเวทมันโหดนะตอนเนี้ย โซไต160,000โอ้โหเลือดหายเป็นข้อแล้วแต่เลือดมันเด้งสู้อ่ะเด้งสู้แล้วยังไงแกก็จะตายอยู่แล้วเหลือตั้ง15 วิ สมัยคือ120,000ติดโล่ครับไม่งั้นจะ180,000ตะกี้ นะ นักเวทกับ Crusader damage พอๆกันช่วยกันตบนี่แป๊บเดียวตายเลยครับสบายสบาย เปี้ยง190,000 200,000น่ะ เอาละเอาไปโซสไต160,000ถ้าเกิดระวางเลข2มัน skill คนทันนะครับคือแบบ โอ้โห อ่ะบอสแล้วครับเดี๋ยวมาดูนี่ บอสนี่ไอตัวนี้หมีจำได้สมัยก่อนเล่นมันต้องขัดดีๆครับขัดไม่ดีก็คือแตก ต่อไปเป็นในส่วนบอส map นะครับ1390นะครับ บอสไปสวรรค์อย่างไม่สมัครใจนะครับ เซตตามหมีมันก็จะขัดบอสเป๊ะเลยนะ เพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าจุด key หลักตั้งแต่บอสตัวนี้ไปต้องพึ่ง Crusader นะ ถ้าเกิด damage ไม่ค่อยแรงนะครับ ลองดูแล้วกัน หลังจากนี้ไปถ้าเรามี Crusader กับ Wizard ที่แรงมันจะผ่านด่านง่ายยาวถึงทวีป3ทวีป4เลยครับ เดี๋ยวลอง ต่อไปเป็นในส่วน skill ตีบอสนะครับ ตามนี้เลย status อันนี้ต้องเน้นขัดอย่างเดียวจริงๆ ถ้า คือบอสมันใช้ skill อะไรมา ถ้าเราไม่ขัดคือตายโหงหมดเลยครับ แรงมากทุก skill ต้องขัดอย่างเดียวนะ Crusader ตามนี้เลยครับ แล้วก็ Archer แต่เกิดเพื่อนๆที่ยังไม่มี Smite แล้วก็ Resistance Soul เนี่ย แนะนำว่าให้เอาธนูขัดให้เปเอาแล้วกันครับ ประมาณนี้นะ หน้าที่ของธนูตอนนี้มาขัดอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นส่วนในพระเป็นการล้างเกาะนะครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ หมีก็ไม่ต้องเล่น stun แล้วหมีเล่นไงต่อใช่ไหมนี่เลย Napalm Beat ยิงหัวแตกครับ เพราะว่า damage ของ Wizard ตอนนี้ก็คือว่าตึงมากนะ ถ้าไม่ต้องขัดอะไรก็เอาแบบแรงๆก็แบบนี้เลยครับ นี่ เพราะว่าลดเกาะด้วย เนี่ยจะลด M Defense แล้วมันก็จะวนกลับมายิง Soul Strike อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับ เอ้ยมูก้ามันยิงเข็มจำได้แรงมาก ดู Wizard ยิง Soul Strike เฮ้อโอ้โหแสนโอ้โห Crusader ตกไป320,000ตะกี้ครับ เป็นไง เนี่ยแค่วนยังไม่ถึง2รอบคือบอสตายเนี่ยมอนตายเลยดูดิ ดูดิ ดูดิ โหดไหมล่ะ Smite ติดคีได้นะ เห็นแล้วตะกี้320,000เลยนะครับ Smite โอ้โหอันนี้ไม่ติดคี108,000นะครับ ถ้าติดคีก็300,000นะโหดมาก เห็นป่ะดูดิ skill ยังไม่วน2รอบเลยรอบเดียวคือตายหมดโหดไหมล่ะ เนี่ยเอา Crusader คู่เอา Wizard 2ตัวครับผ่านด่านแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอะ damage เราล้นแล้วไงชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับ damage เราแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน โอ้ ไอ้ Nightmare ตัวนี้โหดนะจำได้มันยิงหลังโหดไม่เป็นไรครับ ต้องขัดแน่เลยว่ะกูว่าแล้วต้องขัดจริงด้วย แต่เราไงเอาไปมิโดริยะคิสคุสมัยยังเนี่ยแหละคือสมัยของข้าเฮ้ยสมัย นี่ บอกแล้ว เพื่อนตายหมดแล้วไงกูคือพระเอกครับประมาณนี้นะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Crusader ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับเอาเป็นว่าสายฟรีสายเติมน้อยถ้าจะอยากจะผ่านอีก40ด่านใช่ไหมไปถึงทวีป3อ่ะพึ่งพลังของ Crusader ได้เลยครับแล้วก็ Wizard ตอนนี้มันโหดมากเลยเพราะว่ามันมีแจก Ghost ไง Ghost มันยิงลด M Defense อ่ะ ทำให้แบบเวทยิงแรงมากอันนี้มีบอกเลยนะถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่อยากมานั่งเลี้ยงRanger ใช่ไหมไปเปลี่ยนเป็นเสกเลยครับแล้วชีวิตจะโคตรง่าย เพราะว่าเนื่องจากมันแจก Ghost เซฟเก่าไม่มีแจก Ghost นะ Ghost เมื่อก่อนขายตัวละ 5,000 เซฟเก่าอ่ะ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวกูไปเล่นเสกเลยได้ไหมเนี่ยเก่งแน่นอนอ่ะแล้วเจอกันนะครับ